สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในสัปดาห์นี้มาเรียนหน่วยการเรียนรู้ต้นไม้คืนป่ากันนะคะ ต้นไม้คืนป่า ส่วนประกอบของต้นไม้ มีลำต้น มีใบ มีดอก มีผล และมีรากนะคะ ส่วนรากของต้นไม้จะอยู่ในดินนะคะ มีมีหน้าที่ ช่วยดูดน้ำดูดสารอาหาร ให้ความเจริญงอกงามเติบโต และยึดลำต้นไว้นะคะเด็กๆ อาอาหารของต้นไม้ น้ำ ปุ๋ย อากาศ แสงแดดนะคะ รูปร่างลักษณะของต้นไม้จะเป็นลำต้นเล็กและลำต้นใหญ่ค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ให้ความร่มรื่น ให้อากาศบริสุทธิ์ มนุษย์เอามาสร้างบ้าน และทำวัสดุอุปกรณ์ โต๊ะ เก้าอี้ มากมายนะคะเด็กๆ เด็กๆ อยู่ที่บ้าน สังเกตรอบตัวเด็กนะคะ ว่าต้นไม้ที่อยู่ที่บ้านของนักเรียนมีต้นไม้อะไรบ้างนะคะ และจงช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ กันนะคะ ต่อไปนี้เราจะมาร้องเพลงเกี่ยวกับต้นไม้คืนป่ากันนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ขอจบการเรียนหน่วยการเรียนรู้ต้นไม้คืนป่า แค่นี้นะคะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา